Bonjour <laughs> สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง โอ้ย แม่ใหญ่ดานี่เป็นคนมักตื่นแต่เช้าเด้พี่น้อง ตื่นมาแล้วฮู้บ่เฮ็ดหยัง ตื่นมาแล้วก็ต้องมานั่งอยู่ครัว แล้วก็ฟังข่าวสารบ้านเมือง ฟังข่าวบ้านเฮากะมีแต่น้ำท่วมเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะส่งกำลังใจเด้อจ้ะ ส่งกำลังใจซอยพี่น้องทางน้ำท่วมเนาะ เมืองฝรั่งนี่น้ำบ่ท่วม แต่ว่าก็หนาวจ้ะ <laughs> หนาวนะคะ ตอนนี้กะอากาศกะมื้อเช้านี่คือสิแม่นนะ วันนี้เป็นวันเสาร์จ้ะ เป็นวันเสาร์นี่รู้สึกว่าจะเท่าใดเนาะ 9 องศา ตอนเช้านี่ 9 องศาจ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก่อนนอนเบิ่งแล้ว เพราะว่าอาทิตย์สิมานี่แดด แดด แต่ว่าแดดหนาวตามเคย <laughs> แดดหนาว แต่ว่าไอดาก็สิมีกิจกรรมหลายอย่างเด้ออาทิตย์สิมานี่พี่น้อง ถ้าติดตามคลิปไอดาแหน่เด้อ โอ้ย บางทีอาจสิมีอันนะ แนวที่แบบว่าบ่คาดฝัน <laughs> ตื่นมาก็ต้องเข้าครัวทำความสะอาดก่อน เรื่องความสะอาดนี่แล้วแต่อารมณ์พี่น้อง บางทีก็ทำได้ทั้งวัน บางวันก็ 3 วันก็บ่เฮ็ด <laughs> แล้วแต่อารมณ์ บ่แม่นจ้าพี่น้อง เฮาทำกับข้าวแล้วก็ต้องทำความสะอาดเนาะ จั่งสิโอเค เว้าเสียงดังยังบ่ได้เด้พี่น้อง โอ้ย พ่อแม่พี่น้องยังนอนอยู่เนาะ มื้อนี้หลานก็มานอนนำอีก โอ้ย แม่ใหญ่ดานี่ตี 3 ตี 4 นี่ โอ้ย ตื่นละเด้ เพราะว่านะ ตอนเช้านี่พลังมันเต็มร้อยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยกินกาแฟแล้วดาสิพาไปย่างเล่นตลาดนัดพี่น้อง โอ้ย ตลาดนัดมีขายของถูกถูกบ้านไอดานี่นะ เฮาต้องไปแต่เช้าๆ เด้ ถ้าเฮาไปช้า อดจ้ะ อดจ้ะ บ่ได้ของดี มาแล้วดาสิพาปิ้งขนมปังจ้ะ ถ้าอากาศหนาวเฮาก็เตรียมเอาขนมแบบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอามาไว้ปิ้งกันเอง เฮาจั่งบ่ได้ออกไปแต่เช้า น้องเบิ่งเด้อ ไอดายังบ่แล้วกับแอปเปิลอยู่เด้พี่น้อง ตัวนี้นี่ แอปเปิลดามีสองต้นแม่นบ่พี่น้อง นี่ นี่ ต้นนี้นี่ พี่น้องเห็นบ่ ตอนมันยังน้อยๆ หั่น มันเป็นสีเขียวๆ แล้วเฮาเอามากินนั่น เป็นอันน้ำส้มปลาหวานได้ บัดลาวสุกมาแล้วลาวเป็นแบบนี้ เห็นบ่ แล้วอีกต้นหนึ่งนี่ ผิวลาวสิเป็นใสๆ แนวนี้ เห็นบ่ มันเป็นสองต้นที่แบบว่าแตกต่างกันเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็กินแอปเปิลจนฝันเป็นแอปเปิลล่ะ เพราะว่ามันหลายโพดพี่น้อง อาหารเช้าไอดาก็บ่มีหยัง ขนมปังทาเนย <laughs> ดามักปิ้งแหมๆ พี่น้อง สีมันสิเป็นแบบนี้ บ่ เพราะว่าอันขนมหั้นสีมันนั่นน่ะ สีมันซ้ำอยู่แล้ว มันเป็นแบบ มันเป็นคือข้าวกล้องเนาะจ้ะ มันก็เลยออกมาสีเข้มข้น ไปพี่น้อง เฮาฟ้าวกินแล้วกะ จักหน่อยเฮาไปตลาดนัดกันพี่น้อง จักหน่อยของดีๆ มาแล้วเขาเจ้าสิเอาไปเบิดก่อนเด้ <laughs> ถ้าไปเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้อง จักหน่อยพ้อกันจ้า